ส่วน material เนี่ยทำจากอลูมิเนียมทั้งตัว
จะเบาเบากว่าโช้คเดิม
ใช่เบาแล้วก็ถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้น ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บมันจะมาวางใช่ครับถึงเวลาก็หยิบฝั่งนู้นสับกัน
อะไหล่จากตรงนั้นเอามาวางบนเครื่องนี้ แล้วก็ เลเซอร์แล้วก็มาเก็บให้ว่าที่ลงเป็นโลโก้อะไรประมาณนี้นะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานโช๊ค Profender พุทธมณฑลสาย 7 ซึ่งข้างหลังผมเอาเจ้าโมเดล Y มาเปลี่ยนโช้ครุ่นที่เพิ่งออกมาใหม่เลยของ Profender แบบผมหาข้อมูลดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าเขามีการ R&D ที่ใช้กับถนนเมืองไทยถนนเมืองไทยเราเป็นถนนที่มีเสน่ห์มันจะมีความเรียบกว่าผิวดาวอังคารนิดหนึ่งทาง Profender เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโช้ครถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ใช้คำว่าเขา R&D ตอบโจทย์การใช้งานบนท้องถนนเมืองไทย วันนี้เรามาถึงโรงงานระหว่างที่เรารอเขาเปลี่ยนโช้คเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโช้คมอเตอร์ไซค์ด้วยสวัสดีครับคุณวี
สวัสดีครับคุณเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีคุณวีจะเป็นคนของ Profender นะที่เดี๋ยวจะมาคุยข้อมูลเบื้องต้นว่าความเป็น
ครับ
Profender มีอะไรที่น่าสนใจและมี product อะไรยังไงบ้าง
ครับ
วันนี้เราไม่ได้มาขายของนะเราพามาชมถึงเรื่องเขาเรียกว่าโรงงาน
อ่า
แล้วก็ดูความน่าสนใจของตัวโช้ค
อ่า ครับ
Profender อย่างโช้ค
ครับ
Profender เนี่ยเบื้องต้นนะครับมีสินค้าที่แบบว่าในกลุ่มรถประเภทไหนบ้าง
อ่า เดี๋ยวต้องบอกคุณเบนซ์ก่อนคืออย่างนี้จริงๆนะครับเมื่อก่อนย้อนไปเมื่อสัก15หรือ16ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เราทำเกี่ยวกับพวกโช้คกระบะออฟโรด SUV เป็นหลักเลยนะครับกระบะออฟโรด
อืม
SUV แล้วก็มาช่วงหลังเนี่ยเราเริ่มแตกลายทำรถเก๋งเสร็จปุ๊บสัก2-3ปีหลังเนี่ยก็เริ่มมามีพวกเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์โช้คมอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้นมานะครับ
อื ม
แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับของ Profender เนี่ย
ครับ
สินค้าที่เราทำเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเน้นส่งออก ส่งออกต่างประเทศ
อ่า
ก็ส่งออกประมาณ70ขายในประเทศ30%นะครับ
อ๋อแสดงว่ากลายว่าส่งออกเป็นส่วนใหญ่ 70%
ใช่ครับใช่ครับจริง
ไปตลาดไหนอะครับ
ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นพวกตะวันออกกลางนะครับยุโรปแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสหรัฐอเมริกา
อ่า ตะวันออกกลางนี่สายทะเลทรายเลยเนี่ย
ใช่ครับก็ทางนู้นเขาจะเล่นกันดุหน่อยครับขับรถลุยทะเลทรายดูไบกาตาร์ทางนู้นโซนทางนู้นครับเขาก็จะเล่นค่อนข้างโหดนิดนึง
ครับ
นะครับก็ทำมาพอสมควรแล้วก็เลยอันเนี้ยส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นโรงงานของรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยทำได้ประมาณ2ปีนะครับก็
อืม อืม
หลักๆก็มีหลายรุ่นแล้วครับเริ่มมีเยอะขึ้น
ครับ
นะครับก็อย่างที่เห็นกันอยู่เนี้ย อ่า
อย่างเบื้องต้นที่เห็นก็คือจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับ
พวกสกูตเตอร์ถ้าอย่างเนี้ยตอนนี้
อ่า
Vespa เห็นว่า Vespa ตัวนี้อันนี้เป็นโช้คที่เพิ่ง เปิดตัวมาเลย
ใช่ครับเพิ่งจะทำออกมานะครับ
มีทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีโช้คหน้าโช้คหลังเลยซึ่งตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าโช้คตัวเนี้ยเราเรียกว่ารุ่นแฟตนะครับ ก็คือเป็นโช้คที่ไม่มี
อืม
sub tank แต่ว่ายังปรับ rebound ได้อยู่นะครับส่วน
อ่า
material เนี่ยทำจากอลูมิเนียมทั้งตัว
อืมคำว่าอลูมิเนียมก็คือจะเบาเบากว่าโช้คเดิม
อ่า ใช่เบาแล้วก็ถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้น
อื
นะครับ
ม
ตัวนี้เป็นตัวหน้าความสูงก็จะเป็น standard นะครับส่วนใหญ่โช้คของเราเองอะข้อเด่นอีกข้อหนึ่งของตัวโช้คมอเตอร์ไซค์คืออย่างตัวหลังเนี่ย
ครับ ครับ
จะชัดเจน
ครับ
จะมีเบอร์บอกการปรับ rebound ก็คือขายืดถ้าในตลาดตอนนี้ยังยี่ห้ออื่นผมยังไม่เห็นมีเบอร์ปรับนะ
อืม
นี่ของผมเนี้ยอย่างไปจอดไว้แล้วใครไปเดินมาปรับเนี่ยเรารู้แล้ว
พอเราเห็นตัวเลขที่มันไม่เท่ากันเราสามารถปรับให้เท่ากันเพราะว่าโดยปกติโช้คที่ผมเห็นอะโดยปกติเขาจะเป็นอารมณ์แบบ
อ่า ใช่ครับ
ขันให้สุดแล้วก็คายออกมาต้องเป็นระบบนั้น
อ่า
แต่นี่คือโอเค
ใช่
โดยหลักการมันก็ควรจะขันให้สุดแล้วคายออกมา แต่พอมันมีตัวเลขมันจะดูได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องครับ ใช่แล้วก็อันเนี้ยคือเลขน้อยก็คือจะนุ่มเลขมากคือจะหนึบ ส่วนในตัวของสปรินท์125 150แล้วก็พิราเมล่าเนี่ยครับข้อดีอีกอันคือข้างหลังเนี่ย มันจะสามารถปรับ load ได้อีก10 มิลเนี่ยครับเป็นน็อตเนี่ยคือเป็น
ตัวนี้ ได้10 มิล
ก็คือเป็น standard ได้แล้วก็ load ได้อีก10 มิล ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับอันนี้
ก็คือถ้าในรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ
เรียกว่ารุ่นแฟตครับโช้ครุ่น
รุ่นแฟตคือสามารถปรับ
fat
rebound ได้เป็นเบอร์คลิกแล้วก็สามารถปรับ
rebound ได้ ครับ
load ได้10 มิล
ใช่ครับ
และอย่างในโช้คหน้าผมเห็นตัวนี้คือปรับ preload ได้ด้วยเหรอ ใช่ไหม
ความสูงจะเป็น standard ครับอันนี้จะแยกกันข้างหน้าจะเป็น standard กับ load นิ้วหนึ่งแยกกันคนละตัวเลย
อ๋อ
คือถามว่าเนี้ยปรับได้ไหมปรับได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่า stroke โช้คมันได้เท่านี้ ส่วนตัวหน้าครับมันจะอยู่ตัว
คือ
rebound ปรับ rebound จะอยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ด้านบนข้างใน
ใช่ต้องมุดดูนิดนึง ครับผม
แต่เบื้องต้นน่ะผมเห็นอย่างโช้คของ Profender คือแกะกล่องมาก็คือมาถึงพร้อมติดตั้งได้เลย
ใช่ครับส่วนใหญ่
ผมเคยเจอโช้คที่บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์แบบบางทีสปริงแยกออกมาเลยและกลายว่าพอถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ในการขัน
ต้องมาใส่ประกอบ
preload ไปขันตึงไปก็วิ่งไปเป็นรถเลยขายหย่อนไปบางทีสปริงหลุดเบ้าอีก
ครับ อ่า ครับ เพราะ
แต่นี้ก็คือมาถึงพร้อมแบบติดตั้งได้เลย
ใช่ติดตั้งได้เลยเพราะว่าอย่างตัวเนี้ย เรารับประกันอยู่ที่1 ปี 20,000 โลด้วย มีปัญหาแตกรั่วซึมจากโรงงานก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีให้ครบครับมีตัวขัน preload ก็จะมีให้นะครับ ตัวขันตัวอะไรเงี้ยมีให้หมด อันนี้จะเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวเลย
คือ ที่อยู่ใน Vespa Sprint
สปรินท์พิราเมล่าใช้ด้วยกันส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ทยอยทำอยู่
พิราเมล่า และอย่างลาเบต้า
มีครับมีครับมีครับกำลังรออีกนิดครับรออีกนิดครับกำลังทำอยู่ก็
มี กำลัง
X 300
ซึ่งผมตอนนี้ X 300ที่บ้านกับ SRGT ผมเนี่ย Aprilia นี่กำลังรอโชคเลย
สองรุ่นนี้แป๊บนึงครับกำลังรอเลยนิดนึงก็ตัวเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่า Vespa จริงๆเนี่ย เดิมๆเขาก็ขี่ค่อนข้างโอเคแล้วแต่เขาก็จะมีจุดด้อยอย่างเช่นเวลาตกหลุม จะรู้สึกกระแทกแรงมาก แล้วก็เหมือนความนุ่มจะน้อยนิดนึงคือเราก็มาแก้การพวกเนี้ยครับ
คือบนพื้นฐาน Vespa ที่ผมมีโอกาสได้ขับอ่ะผมจะมีความรู้สึกว่าโชคเขาจะเซตสไตล์ของเน้นไปทาง
ครับ
comfort
ใช่ครับ
ปัญหาคือ comfort มาวิ่งถนนบ้านเราที่มันเจอรอยต่อท่อถนนที่อยู่ๆมันทรุดตัวแล้วมันเกิดจังหวะที่มันนุ่มเกินไปแล้วมันกระแทก
ใช่ครับ คุณเบนต้องเข้าใจว่าถนนบ้านเรามันดาวอังคารขนาดไหนนะครับ
มันไม่ได้เรียบเหมือนยุโรปไม่ได้เรียบแบบว่าโชคแบบไม่มีการแรงกระแทกอะไรมาก
<laughs> ใช่ครับ วันนั้นเราก็เลยทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ
คือข้อดีของโชคก็ต้องพูดก่อนนะบางคนจะสงสัยว่าเราเปลี่ยนโชคเราเปลี่ยนเพื่ออะไร
ครับ อ่า
บางคนจะเปลี่ยนเพื่อความสวยงามอย่างเดียวซึ่งจริงๆผมว่าคำว่าความสวยงามเป็นปัจจัยรองแต่การที่เราเปลี่ยนโชคเนี่ยเพื่อเพิ่มเรื่องตัว performance
อ่า
อะไรหลายอย่างอย่างถ้าพูดถึงเอาคุยกันที่โชคเดิม standard เนี่ย
ครับ
โดยส่วนใหญ่โชคเดิมโรงงานรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นเนี่ยมันจะปรับอะไรไม่ได้เลยส่วนใหญ่ที่ปรับได้คือปรับในส่วนของตัว
ครับ ใช่ครับ
preload หลังอย่างเดียว แต่พอมาเป็นเรื่องตัวโชคแต่งโชคที่แบบอย่างของ
อ่า
Profender เนี่ยเขาจะมีคำว่าที่เมื่อกี้ที่คุยกันก็คือจะเรื่องตัว P Preload อ่ะปรับได้
อ่า
rebound ก็ปรับได้ และอย่างตัวท็อปไปก็คือสามารถปรับบางทีปรับ compress ได้ด้วย
ได้ใช่ครับก็คือปรับแยกระหว่างขายืดขายุบเราเรียกกันง่ายๆอ่า
ก็คือเอาง่ายๆคือ compress ก็คือปรับหนืดปรับหน่วงจังหวะที่โช้คยุบ
อ่า
rebound ก็คือจังหวะคืนหนืดหรือหน่วง
อ่ายืด ยืดดึง
จังหวะยืด
อ่าครับ
preload ก็คือเอาให้เข้าใจง่ายๆคือ pre แปลว่าก่อน
อ่า
load แปลว่าโหลด การปรับโหลดก่อนเจอโหลดจริง
<laughs>
ก็คือเป็นการปรับแบบ
ครับ
คือสามารถปรับได้มันจะมีข้อจำกัดที่เขาเรียกว่าการใช้งานที่กว้าง เราสามารถปรับให้โช้คมันตรงกับ character ของเรา
ใช่ครับผม
บางคนชอบขับรถหวานเย็นนุ่มๆนิ่มๆโช้คเดิมบางทีก็อาจจะขับได้แต่บางคนเป็นคนที่แบบว่าตึ้งเปลี่ยนแบบสวิตช์สวัสดเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมา
อ่า ต้องบอกคุณเป็นว่าเขาเรียกกันว่าขับได้ขับดีมันขับไม่เหมือนกัน
อ่า
คือเปลี่ยนเพื่อให้ performance มันดีขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จริงเป็นโช้คข้อสำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัย
อืม
ถูกไหมครับสมมุติถ้าเป็นโช้คที่เราแบบ โอเคทำมาแล้วแล้วอัปเกรดอย่างที่ไปตกหลุมหนักๆหรืออะไรเงี้ย แฮนด์อย่างเงี้ยอาจจะสั่นถูกไหมครับถ้าเป็นโช้คเดิมแต่ถ้าเป็นโช้คที่มี
ใช่ อืม อืม
performance เนี่ยอาจจะแบบเอารถอยู่
อืม
เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญสุด
คือเรื่องโช้คผมบอกเลยเลยว่าเรื่องช่วงล่างอ่ะอย่างผมมีโอกาสได้ไปขับรถในสนามช้างบ่อย
นะครับ
ระหว่างทำรถแรงกับทำช่วงล่างดีอ่ะผมเรื่องรถทำช่วงล่างดีไว้ก่อน
ครับ
เพราะรถแรงแต่ช่วงล่างไม่ดีเราบิดไม่หมด
มันไปได้เท่านั้นครับ
มันไปคือจะ200ม้าแต่ถ้าเกิดมันเร่งแล้วมันมีอาการแบบท้ายยุบเบรกหนักๆแล้วมันมีการแบบโยนไปข้างหน้าเราก็ไม่กล้าเบรกเราไม่กล้าเร่ง
อ่าครับ ครับ อ่า
ซึ่งโช้คเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าเราสามารถมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพื่อให้เพิ่ม performance เข้าไป
ใช่ อ่าครับ
อันนี้คือเรื่องโจทย์ในสนามในบางทีผมอะรถเนี่ยปรับโช้คปรับแค่2คลิกเนี่ยเวลาหายไปยังมีเลยเพราะว่ามันมีอาการพอเรารู้สึกเรามั่นใจขึ้นเรานอนโค้งได้ดีขึ้นเวลาเราก็ดีขึ้นอันนี้เป็นเรื่องตัวการเปลี่ยนโช้คนะครับซึ่ง
นะ ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับผม
อันนี้ของ Vespa ละ
ครับ
ซึ่งเนี่ยข้างหลังที่ผมเห็นจอดกันเป็นบอยแบนด์เลยอันนี้คือพูดเลยว่าเป็นรถตลาดที่
ขายดีครับเป็นรุ่นที่ขายดี
เห็นบนท้องถนนตลอด
อ่า
อย่างอันนี้ xmax ใช่ไหม xmax 3 คัน
ครับ อ่า
forza มี PCX ด้วย
ครับก็อย่าง xmax ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดเขาเรียกว่ารุ่น X Series อันนี้จะเป็น
X Series
อันนี้ปรับได้ทั้งขายืดขายุบและ ปรับได้ทั้ง compress แล้วก็ rebound แล้ว
อันนี้ compress ปรับด้านบน
rebound แบบข้างล่าง
ข้างล่าง
ก็มีบอกมี mark มีสัญลักษณ์บอกนะครับแล้วก็ปรับ preload สปริงได้ด้วย
preload ก็อันนี้ก็เรียกเอาง่ายๆคือ fully adjust ละ
ครับใช่อันนี้คือตัวท็อปสุดแล้ว
ปรับทั้ง compress ทั้ง rebound แล้วก็ preload แล้วตัวนี้คือเป็น
ใช่
sub tank
เป็น sub tank ก็คือเหมือนมีกระบอกน้ำมันเพิ่มอะครับ แล้วก็ออกแบบมาเป็นครีบเพื่อระบายความร้อนได้ดี คือโช้คเนี่ยจะหนึบไม่หนึบอะครับอยู่ที่น้ำมันถ้าน้ำมันร้อนเร็วมันก็ความหนึบก็จะหายไป อ่า
ใช่เพราะว่าเรื่องน้ำมันเนี่ยเรื่องความร้อนเนี่ยอย่างที่บอกว่าอันนี้คือเสื้อเขาต้องเป็นอลูมิเนียมหมด
ใช่ครับผม
น้ำมันโช้คเนี่ยมันเหมือนน้ำมันเครื่องเลย
ใช่ครับ
ยิ่งร้อนยิ่งใส
ใช่ครับ
โช้คก็เหมือนกันคือโช้คค่าความหนืดตอน
อ่า
เย็นๆอาจจะอยู่นี้แต่พอมันร้อนมากๆเราไปจ้ำจนมันร้อนมันอาจจะใสเกินการที่มันมีครีบคลายความร้อนมันก็จะทำให้ความร้อนของน้ำมันโช้คคงที่ไม่สวิงแบบร้อนจนไปแล้วก็
ครับ อ่า ใช่ครับมันจะ อย่างตัวเนี้ยมันจะระบายความร้อนได้ดีขึ้นประมาณ200%สอง
200%เลย
200-300%
โอ้โห
ครับก็เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวแล้วก็อันนี้จะเป็นสีแดง อันแต่อันนี้เอามาให้ดูอันนี้เป็นสีดำ
เอาเป็นสีดำ
ครับเป็นสีดำ ก็แล้วแต่บางคนเขาก็จะคุมโทนเนอะเขาก็อยากได้เป็นสีดำ
แล้วอย่างหมุดผมเห็นมีอันนี้เป็นหมุดน้ำเงินหมุดแดง
อันนี้เป็นอุปกรณ์แต่งครับ accessory แต่งแล้วแต่ใครบางคนเขาก็ชอบแบบโทนเดียวกันอย่างเงี้ยรถแดงตัดน้ำเงิน
อ๋อเป็นอุปกรณ์แต่ง
ให้เป็นสีสัน
บางคนชอบเรียบๆก็ดำไปเลย
ใช่ครับผมดำไปเลย แล้วแต่อันนี้ XMAX ก็จะกลุ่มนี้หน่อย แล้วก็มีเป็นกลุ่ม forza 350
กลุ่ม forza
อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกัน X Series เขาเรียกว่า X Series
ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันแต่สังเกตคือบางคนบอกว่าจะเอาโช้ค XMAX มาใส่ Forza เนี่ยใส่ไม่ได้เพราะจากที่ผมสังเกตเนี่ยตัวกระบอกโช้คด้านหลังเนี่ยอย่าง XMAX เขาจะมีหลบบางโคลนหลัง
ใช่ครับ คือเวลาเราออกแบบทำโช้คครับ ก็คือเราทำตรงรุ่น ก็ต้องมีรถ test รถทดลอง อย่างตัว XMAX เนี่ยเอ้ยอย่างตัว XMAX เนี่ยมันจะเบี่ยงออก เนี่ยจะเบี่ยงออก
ครับ
ครับ เพื่อไม่ให้มันชนกับบังโคลนหลัง แต่ Forza เนี่ยมันจะออกตรงแล้ว
เพราะว่าไม่โดนบังโคลน
ใช่ครับรถแต่ละรุ่นมันก็จะต่างกัน
ซึ่งมันจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือแสดงว่าโช้คเนี่ยถ้าออกแบบมาสำหรับ XMAX ก็ควรจะใช้กับ XMAX Forza ก็คือไม่ได้เรื่องตัวสรีระจะไปติดบังโคลนแต่มันมีเรื่องสปริงด้วยป่ะครับที่แบบว่า
ใช่ครับ ใช่มันมี
น้ำหนักรถแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากัน
ใช่ก็คือเวลาเราคำนวณทำโช้คครับ ก็คือเหมือนต้องเอาโช้คมาเหมือนรถอะมาชั่งน้ำหนักก่อน
อืม
น้ำหนักรถเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็มาแยกว่าน้ำหนักโช้คเขาเรียกว่า damp เนื้อ
อืม
damp โช้คเท่าไหร่
ครับ
ค่าสปริงเท่าไหร่แล้วถึงจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่า เอาอีกอันนึงมาแปลงใส่อีกอันนึงเงี้ยมันไม่ตรงรุ่นแล้วมันจะมีปัญหาทีหลัง
คือแปลงใส่คือสมัยก่อนน่ะผมเคยเจอพวกกลุ่มตลาดที่แบบไปซื้อรถเขาเรียกว่าโช๊คมือสองจากญี่ปุ่นมา
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในบิ๊กไบค์
อ่า
แล้วพอมาใส่ในรถเนี่ยที่บิ๊กไบค์เอาว่าสี่สูบมันมีขนาดน้ำหนักที่มันเยอะกว่าน้ำหนัก200 กว่าโลกับพวกนี้คือ 100กว่าโลพอมาใส่ปุ๊บแทนที่จะวิ่งดีขึ้นกับวิ่งไม่เป็นรถเลยเพราะว่าค่า
อืม ใช่ ใช่
K ของสปริงมันแข็งเกินไป
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือควรซื้อให้ตรงก็คือ XMAX ก็คือเป็น XMAX
ใช่ครับ
หรือว่า Forza เป็น Forza หรือรถใหญ่ก็ของรถใหญ่รถเล็กก็ของรถก็คือคนซื้อให้ถูกประเภทไปไม่ใช่ว่าเอ้ยเห็นน็อต2ตัว
อ่า อ่า
มันใส่ได้นี่ใส่ได้ก็คือใส่ได้
คือ บางคนดูแค่เฮ้ยยาวใกล้เคียงกันเฮ้ยดูแล้วไม่น่าพลาดใส่กันได้คือมันใส่ได้ครับแต่ว่าขับดีไหมก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็ต้องแยกกันไปครับก็
ซึ่งของ Profender ก็คือจะทำแยกออกมาชัดเจนเลยว่ารุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้
ใช่ครับ อันนี้
และอย่างอ๋อนี่ยังมี NPCX อย่างนี้เลย
PCX ก็มีครับ
อันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกัน
เป็นรุ่นเดียวกันครับเป็นตัวท็อป
อืม
อันนี้ PCX 160 PCX ก็จะมีแยก3รุ่น
อืม
PCX 160 150 ปีใหม่150 ปีเก่า
ครับ
แต่จริงๆที่ไม่ได้วันนี้ยังไม่ได้มาจอดโชว์มีอีกหลายรุ่นครับคุณเบนซ์ก็มีเวฟ125
ครับ
แกนฟิลาโนฮอนด้าลีด
อื
CRF Monkey CT 125
ม โอ้
แล้วก็อุ้ยเยอะครับหลายรุ่น
แสดงว่าครอบคลุมอย่างมอเตอร์ไซค์แค่มอเตอร์ไซค์เดียวก็ครอบคลุมตลาด
ใช่ครับใช่ครับ
ในเมื่อกี้พูดมาคือครอบคลุมตลาด รถ
ก็รถใหม่ๆมีหมดอะครับตอนนี้
อ่า
มีหมดรถใหม่ๆก็อันนี้จะเป็น
อืม
product ที่เราดูหน้าตาเสร็จเรียบร้อยเนอะสีสันสวยงามเดี๋ยวผมพาคุณเบนซ์เข้าไปดูในโรงงานว่าวิธีการผลิตจริงๆเนี่ยมันง่ายหรือมันยากหรือมันยังไง
อืม อืม ใช่เนี่ยผมเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ชอบไปเดินดูพวกโรงงานที่ดังไปเมืองนอกนะไปดูโรงงานประกอบรถไปดูโรงงานประกอบหมวกกันน็อกเลยผมชอบมากนี่วันนี้ได้มาถึงโรงงานประกอบโช๊คนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้ไปดูประกอบโช๊คมาเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ อ่า อ่าครับ <laughs> ไปครับคุณเบนซ์ครับผม
ครับผมมันหลุดจากภาพที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ
<laughs> คิดว่ายังไงคุณเบนซ์คิดว่ายังไงครับทีแรก
ผมคิดว่ามาถึงเราจะเห็นแบบคนยืนอยู่บนแท่นกลึงแล้วนั่งหมุนนั่งเจียนั่งหมุนนั่งเจียงั้นเป็นคือผมคิดภาพอย่างนั้นจริงๆนะแต่นี่คือไม่ใช่นี่คือแบบ
อ่า <laughs> ครับ
เอาง่ายๆคือกลึงตั้งแต่เป็นอลูมิเนียมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเป็นก้อนนี้
อันนี้คืออะไรครับ
ก็คือเป็นของเป็นแมทของตัวโช๊คมอไซค์นะครับ
เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมนะครับ พอกึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้
เนี่ยพออย่างนี้พอเริ่มเห็นเป็นภาพหน่อย
อ่า
อันนี้หัวโช๊คมอเตอร์ไซค์
ครับ
อันนี้หูบนอันนี้ sub tank
ครับ อ่า
อ๋อก็คือเครื่องนี้ก็คือโยนอย่างนี้เข้าไปแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ครับก็นี่ครับเดี๋ยวลองเข้าไปดู
นี่เครื่องแบบจริงจังมากเลยเนี่ย
ครับ
นี่ผมเห็นนี่ มีเครื่องอารมณ์ประมาณนี้นี่กี่เครื่องนะครับ
ประมาณ300เครื่อง
300เครื่อง
ครับ
อลังการมากนะครับคือ
ครับ
เอาตรงผมแทบไม่เห็นคนในไลน์ผลิตเลยนะเหมือนแค่เหมือนคนมาเหมือนมาวัดว่าแบบระยะ
อ่า ใช่เหมือน QC ครับ
เหมือนมา QC แต่
อ่า
คือในขั้นตอนการทำนะมันหลุดจากภาพที่ผมแบบคนมานั่งกลึงหมุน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 แท่นอะไรนะ
ก็คืออย่างเงี้ยงานเราเป็นประมาณนี้
อ๋อ
แมทมันก็คือเป็นอย่างนี้
อันนี้คือตัว สปริงไอตัว preload ใช่ไหม
ตัวล็อก ตัวใช่ครับตัวล็อก preload มอเตอร์ไซค์
เนี่ยตัวล็อก preload นะครับ
อ่า
ซึ่ง
ซึ่งพอกัดออกมา
แสดงว่าเรามาเรียงในนี้
ใช่ครับแต่เวลากัดออกมาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อทำเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อ่า
ก็คือเหมือนกัดไอตัวนี้เข้าไป
ครับ
ซึ่งอ๋อแปลว่าเรามาถึงเราเรียงตรงนี้
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บมันจะมาวาง
อ๋อแล้ว robot จะมา
ปุ๊บ
อันนี้คือกัดเสร็จแล้ว
แล้วก็มันก็จะ run ออกมาเอง อ่า
อ๋อแล้วก็เราก็เอามาเก็บตรงนี้
ใช่ครับถึงเวลาก็หยิบฝั่งนู้นสับกัน
อ๋อ
อันนี้ก็เข้าฝั่งนี้
อ๋อโหคือมองไปนี่ไม่เห็นคนเลยนะคือจะเป็นระบบอารมณ์แบบ robot หยิบ
อ่า
เข้าไปกัดแล้วก็เอามาวางคืนที่เดิม
ใช่ครับก็
ล้ำสมัยมาก
อันนี้มันก็จะ run auto ของมัน
ๆและอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาเก็บก็คือมาเก็บเองอีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นพวก mat ที่เราทำของมอไซค์ อ่า ก็เป็นลายของ robot ทั้งหมดก็ตรงนี้ก็ประมาณ300ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นลาย robot เหมือนกัน
อันนี้ก็
ก็คือ เป็น mat ตัวเดียวกันแต่เนี้ยคือเราใส่ไว้เลย
อ๋อ
อ่า
อาจจะจากที่ดูเนี่ยคือ กัดอะไหล่คล้ายๆกัน
ใช่ครับอ่า
แต่เหมือนจากที่เมื่อกี้วางบนสายพานนะครับอันนี้คือเหมือน
อ่า
เอา
อ่า
มาหยอดในหลุม
ใช่ก็เหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้เลย
ก็คืออะไหล่เหมือนเมื่อกี้เลย
กัดออกมาก็เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ พอกัดเสร็จ robot ก็จะมาคืนให้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแบบกัดเสร็จแล้ว
อ่า ครับ
แล้วก็ใช้คนมาเก็บ
ใช่ครับผม เดี๋ยวพอถึงเวลาถ้าอันเนี้ยหมดอ่ะถาดมันก็จะหมุนของมันเอง
อ๋อก็คือมันเรามาเติมมาเติมมาเติมแล้วก็
ใช่ครับ หมุนของมันเอง
เพื่อเข้าไปในเครื่องกัดทั้งสองเครื่องนะครับ
ก็
อย่าบอกว่าเนี่ยผมยืนอยู่ในอาคารฮอเนี่ย
ครับ
สุดลูกหูลูกตาเป็นแท่นเขาเรียกว่าเครื่องกัดงี้หมดเลยนะ
อ่าใช่ครับ
แต่อาจจะมีฟังก์ชันที่แบบกัดแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ก็คือ match
ในแต่ละชิ้นส่วน
ใช่แล้วแต่ match ที่เขาได้กำหนดมาว่าต้องการ match ตรงไหนตัวไหนอะไรยังไงครับ
อันนี้ห้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้องวิจัยพัฒนาครับ
อ๋อห้องวิจัยพัฒนา
ก็คือ R&D ครับ
ห้อง R&D
อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกปริ้น 3D สามมิติ
โอ้นี่เครื่องปริ้น 3D ล่าสุดนะผมไปโรงงานมอเตอร์ไซค์อะของค่ายหนึ่งของอังกฤษนะครับ
อ่า ครับ
เขามีเครื่องอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
เขากัดเป็นอะไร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 ประกอบเป็นรถหนึ่งคัน
ใช่ครับ
เพื่อลองแล้วก็เหมือนทำเป็นรถ
คือการที่มีปริ้นที่ดีก่อนนะมันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราลองครับเราจะรู้ว่า ติดไหมพ้นไหมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรากัดเป็นชิ้นงานมาเลยบางทีมัน
อืม อ๋อ
อันนี้แล้วแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคเราต้องไปเพิ่มตรงไหนแต่งตรงไหนทำยังไง
คือไงตัวนี้มันเหมือนเป็นการทำ prototype ออกมาก่อน
ใช่ครับ
เพื่อลองดูว่าถ้ามันโอเคไม่ติดปัญหาอะไรค่อยเข้าลายสู่ลายผลิตจริง
อ่าใช่ครับผมครับ
อันนี้เป็นลายประกอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็อันเมื่อก่อนก็คือจะมีคนบ้างแต่ตรงเนี้ยของมอไซค์จะเป็น robot แล้ว
อืม
ก็คืออันเนี้ยก็คือเหมือนหยิบมาเติมแก๊ส พอเติมแก๊สเสร็จปุ๊บเขาก็จะโยนไปตรงนู้นเพื่อเข้าเครื่อง test
อ๋อ
มันจะมีค่าเป็นมันจะมีจอบอกค่ากราฟอยู่
อ่า
อ่า
อ๋อก็คือดูว่าค่าน้ำมันค่าความหนืดมัน
ค่า damping force ที่เรากำหนดไปมันได้ไหม
อ่า
ครับมันก็จะขึ้นใหม่ที่จอนู้นมีสีเขียวสีแดง
คือไงถ้าเหมือนกับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยคือประกอบเสร็จต้องเข้าขึ้น
ครับ
dyno ว่าแรงม้าเป็นไปตามที่เราไอ้นี่มัน
อะไรประมาณนั้น
ก็คือ
ครับ
ค่ายืดค่ายุบมันอะไรได้ค่าตามโอ
อ่าได้ครั้บแต่ว่านี่คือเราใช้ robot หยิบหมดเลย
ความเท่คือเป็น
อ่า
robot นะ
ครับ
แต่โอเคมันก็ยังมีบางชิ้นส่วนที่ต้องใช้คนประกอบอยู่
ใช่ครับก็ยังต้องมีบ้างอยู่
คือจากที่เมื่อกี้เราดูด้านนอกเมื่อกี้ครับคือเป็นเครื่องกัดกัดกัดเป็นอะไรชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วก็เข้ามาประกอบในห้องนี้แล้วก็ test โดยเครื่องนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ ครับ ใช่
อันนี้คือมุมอะไรครับ
QC ครับ
QC
จริงๆ QC เราจะมีเป็นรถเข็นเดินตรวจอยู่แล้วตามเครื่องตามอะไรแต่เนี้ยก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เอาไว้ตรวจอย่างเนี้ยอย่างการวัดนะครับก็
อ่า
เราก็ใช้เป็นระบบบลูทูธแล้วคืออย่างเงี้ยเราวัดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บมันก็จะไปขึ้นนี่เลย
อืม อ๋อ
ครับก็ได้ความแม่นยำแล้วก็ทันสมัยหน่อย
เออ คือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาจดนะเพราะว่าถ้าดูจากเวอร์เนียนี่ในการวัดเนี่ยพอวัดปุ๊บค่ามันไปเข้าไปในคอมพิวเตอร์เลยว่าเราวัดนะเนี่ยได้ค่ามาตรฐานตึ๊ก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 ไหม
ใช่ ใช่ครับก็แมทแต่ละอันแต่ละชิ้นส่วนเนี้ยวงนี้ได้ไหมวงข้างในอะไรเงี้ย
วงนอกวงใน
ใช่ครับผม
คือจริงผมว่าความแม่นยำของตัวเครื่องกัดมันต้องแม่นในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ต้องสุดท้ายก็ต้องมีคนมานั่ง
อ่าครับ
QC อย่างนี้ทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีบันทึกด้วยว่าเป็นอะไรยังไง
ใช่ก็จะมีบอกหมดนะครับว่าแต่ละส่วนแมทแต่ละอันได้ขนาดไหม
อืม อืม
อะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาเรียกว่าการที่เป็นโรงงานเนี่ย
ครับ
ผลิต สินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะผลิตได้แต่คำว่าคุมคุณภาพให้มันได้เหมือนกันทุกชิ้นน่ะอันนี้เป็นเรื่องสิ่งสำคัญที่แต่ที่ผมดูคือเป็นคน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
QC เป็นเครื่อง QC แบบ
อ่า
QC ซ้อน QC ไปเรื่อยๆแบบละเอียดมาก
ครับ เพราะจริงๆเนี้ยอย่าง QC เราจะมีรถ
นั่น
จะเป็นรถ
นั่นน่ะ QC inspection นะครับ
ก็คือจะมีเดินเดินตามเครื่องอยู่แล้วครับเดินตรวจ
อ๋อก็คือจะเป็นเครื่องอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ครับก็ตรวจแมทใช่ใช่ครับ
ก็คือวัดเข้าวัดเข้าจะมี Data หมดว่าทำออกมามีความแม่นยำขนาดไหน
ใช่ครับผม
ละเอียดมากๆ
ไปครับ อันนี้เขาเรียกเรื่อง cobot นะครับ ก็คือเหมือนการยิงเลเซอร์โดยใช้มือหุ่นยนต์
เหมือนเมื่อกี้อาจดูจาก process นะครับคือเขา robot หยิบ
อ่า
อะไหล่จากตรงนั้นเอามาวางบนเครื่องนี้
ปุ๊บ
อ๋อแล้วนี่เครื่องเลเซอร์
ใช่ครับ
ใช้ robot ในการหยิบแล้วก็เลเซอร์แล้วก็มาเก็บให้โอทีด้วยนะครับเลเซอร์เสร็จก็เนี่ยจะลงเป็นโลโก้อะไรประมาณนี้นะที่เครื่องเมื่อกี้ที่เราพาชมกันเนี่ยแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะมีบอก
เดี๋ยวตอนนี้จะมีบอกอันนี้สัญลักษณ์คอมพิวเตอร์อันนี้ก็ข้างขวาก็เขียน light ไลท์มีบอกแล้วแต่เรากำหนดออกไปว่าเราจะโฟกัส ที่
ก็คือสามารถสกรีนได้หมดงี้ผมสกรีนชื่อผมลงโช๊คได้ไหมนะ
ใช่ครับ <laughs> ได้ครับได้
อีกหน่อยสั่งจาก limited
ได้ <laughs> ข้างขวาเหมือนกัน
อันนี้คือชุบ anodize ใช่ไหมครับ
ว่าครับทูโนไดครับ
อ๋อแล้วก็ค่อยมาเลเซอร์
มา ครับแล้วก็นี่เป็น mark
ซึ่งที่เมื่อกี้เราดูเนี่ยอันนี้คือจากที่เป็นอลูมิเนียมเงินเงินนะครับมาชุบ anodize เป็นสีต่างๆแล้วก็มาเลเซอร์อีกทีหนึ่งอันนี้เครื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ เขาเรียกว่า endurance test ถ้าภาษาไทยก็เครื่อง test ค่าความคงทน
ถ้าถามผมมันคือเครื่องทรมานโช๊ค
<laughs> ประมาณนั้นครับประมาณนั้นคืออย่างเงี้ยเราก็จะตั้งไว้ว่า3 ล้าน cycle วันหนึ่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็อยู่ที่8,000กว่าก็คือ 17วันเนี่ยครับจะครบ3
อ๋อ
ล้าน cycle
อ๋อถ้าเกิดถ้าโช๊คตัวนี้อยู่ในเครื่องนี้ถึง17วันก็คือ3ล้าน cycle
ใช่ครับแต่เราก็จะตั้งว่าสมมุติอันเนี้ย20,000
อ่า
ตั้งไว้ให้ขึ้นให้มันขึ้น20,000 cycle เราก็จะเอามาเอาโช้คอะถอดมาแกะดูว่า เหมือนน้ำมันมีปัญหาไหมซีล
อืม
O-ring เทฟลอนเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยจะเป็นเรียกว่าเครื่อง test ค่าความคงทน
ให้โช๊คมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
ครับ
กี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ว่าไปแล้วเดี๋ยวพอทดลองเสร็จเนี่ยก็คือออกมาลื้อดูอีกทีหนึ่งว่าข้างในแสดงว่าอย่างพวกรถที่บอกว่าส่งไปพวกประเทศทะเลทรายอะเราทรายมาเทลองดูได้ไหม
อ่า ใช่ครับธรรมดามันจะต้องมีทรายล้อม
อ๋อ
มีทรายมีหินอะไรเงี้ยแล้วแต่สภาวะ
เพราะว่าอย่างถ้าดูของ product Profender ผมเห็นหลายที่มันเป็นรถพวกออฟโรดเยอะ
ครับ
วิ่งในทะเลทรายก็คือเหมือนเอาทรายมาจุ่มในทรายแล้วก็ลองให้มันขึ้นลงเลยว่าเจ้าตัวซีลเนี่ยมันทำร้ายซีลอะไรนะขนาดไหนเพื่อพัฒนาต่อ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
R&D ต่อเพื่อให้มันคงทนได้
อ่า ใช่ว่ามันซีลตัวเนี้ยมันคงทนจริงหรือเปล่ามันใช้งานได้จริงไหมนั่นแหละครับอันนี้ก็
ก็คือเหมือนเป็นเครื่อง test แหละ test เครื่อง
ครับ
test ความคงทนนะครับ
ครับ
โอ้
อ่า
ดูแล้วแบบไม่ต้องไปขับเองนะให้มันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
จริงๆแต่กระบอกมันจะร้อนครับ
จับได้ไหม
ร้อนจับได้ครับต้องจับตรงนี้จะร้อนเลยร้อนเลย
อ๋อ
อ่า
เออจริงๆเนาะ เพราะ
ถ้าเป็นจริงๆอะถ้าเป็นมอไซค์อะจะชัดเจนเลย แต่นี้อันนี้มันเหมือนกระบอกมันในนี่อะอันนี้เขาอาจจะเพิ่งกดด้วย
ปกติเวลาโช๊คอยู่ในรถอ่ะเราไม่เคยไปจับอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง
ครับ
แต่เนี่ยพอมันขึ้นลงขึ้นลงไม่รู้อันเนี้ยไอ้นี่ไม่รู้ต้นนี้กี่ครั้งละ
ใช่ครับ อืม
เรารู้เลยนะว่ามันอุ่นๆคือข้างในน้ำมันมันร้อนนะครับ
อ่า จริงๆถ้าจะชัดเจนนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถสนามแข่ง เวลาลง track ลงอะไรเงี้ยพวก
แล้วจับ
ใช่ครับเพราะผมเคยไปลองไปอะไรเงี้ยพอเขาลงไปวิ่งใน track เนี้ยสักพักหนึ่งอ่ะวิ่งประมาณ4-5
ครับ
รอบออกมาแป๊บเดียวจับไม่ได้มือของก็มี เพราะฉะนั้นกระบอกเพราะฉะนั้นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอ่ะมันเลยดีกว่าตรงที่มันระบายความร้อนได้ไวกว่า
คืออย่างที่บอกว่าเราก็กลับไปที่ต้นคลิปที่บอกว่าโช๊คที่ทำออกมาจากอลูมิเนียม
ครับ
นอกจากเบาแล้วมันเรื่องคลายความร้อน
ใช่ครับ อะไร
เพราะส่วนใหญ่ถ้าโช๊คเดิมมันจะเป็นเหล็กใช่ไหม
ใช่เป็นเหล็กแล้วก็กระบอกสองชั้น
ก็คือทั้งหนักแล้วก็อมความร้อน
ใช่ครับ
อันนี้เบาแล้วก็คลายความร้อน
อ่าครับผม
แล้วก็ออกมาจากตัวโรงงานนะกลับมาดูเจ้าโมเดล Y ผมใส่เป็นที่เรียบร้อยได้ความโหลดสะใจเลยอย่างที่ผมอยากได้นะนิ้วครึ่งจาก standard ไปนะครับก็ยังไม่รู้ว่าลองขับเป็นไงเดี๋ยวไว้อาจจะทำคอนเทนต์แยกทีนึงแต่ก็วันนี้มาพูดโดยรวมแล้วกันว่า หาเรื่องมาเปลี่ยนโช๊คแต่ได้มีโอกาสไปดูถึงโรงงานการขั้นตอนการผลิตโช๊คเนี่ยตอนแรกผมบอกตามตรงนะผมคิดว่าไอ้โช๊คต้นแค่เนี้ย คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรมากโรงงานอาจจะแบบเป็นแท่นกึ่งแท่งอะไรคนมานั่งหมุนหมุนปั่นปั่นกึ่งกึ่งอะไรก็ว่าไปแต่จากที่เมื่อกี้เข้าไปดูภายในโรงงานของ Profender เหมือนเปิดโลกผมเลยนะผมมีโอกาสได้ไปทั้งโรงงานรถยนต์โรงงานประกอบมอเตอร์ไซค์โรงงานหมวกกันน็อกทั้งเมืองไทยตั้งแต่สเปคไทยจีนไปถึงไปดูที่ยุโรปนะครับเห็นแบบมากมายมาซึ่งผมบอกเลยว่าจากที่เมื่อกี้ดูก็คือค่อนข้างจะเปิดโลกกับความคิดผมว่าแบบโรงงานโช๊คของเมืองไทยนี่ทำกันขนาดนี้เรามีเครื่อง CNC มี robot มีเครื่องกัด machine ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการมากกว่าจะได้ออกมาเป็นโช๊คหนึ่งต้นใช้คำว่ามันไม่หมูเลยแล้วก็วัสดุหลายๆอย่างก็ได้ความรู้แล้วก็เห็นถึงการขั้นตอนการผลิตรวมถึงการทดสอบต่างๆของ Profender ที่ใช้คำว่า ดูและน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันคลิปน่าจะยาวเลยเพราะว่าพาตั้งแต่เปลี่ยนรถเปลี่ยนโช๊คดูรถยันดูภายในโรงงานนะครับและยังไงวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ